แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับ
อันนี้เนี่ยต้องถามพี่ป๊อปแล้วว่าถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกหรือยังไงดีคะสำหรับดีลของสองคนทั้งกาเซมิโร่แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คืออันโตนี
อันโทนี่ ครับผมคือต้องบอกคุณผู้ชมว่าณตรงนี้นะครับไอการขายนักเตะออกไปเนี่ยอย่างลีกของตุรกีจะปิดประมาณวันที่13กันยายน
ค่ะ อ่าใช่ใช่ใช่เขาจะปิดช้าวันนี้วันที่ห้า
วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ นี่ 5ป่ะ 5 เหลืออีก12วัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขาขายไอ้ขาออกเนี่ย ถ้า จะมาซื้อนักเตะไม่ว่าจะจากลิเวอร์พูลจากแอสตันวิลล่าอะไรเงี้ยขายได้หมดนะ
อือหือ
คือลีกตุรกีมีสิทธิ์ซื้อ
ปล่อยออกได้
ปล่อยออกได้ทีนี้ฮะข่าวใหญ่ที่สุดเลยก็คือทางฝั่งของคาเซเมโร่ครับ
ค่ะ
ใช้ระยะเวลาเพียงแค่3วันเท่านั้นครับจากฮีโร่เมื่อซีซั่นแรกกลายเป็นผู้ร้ายแบบ
อืม
สื่ออังกฤษใช้คำว่า culprit อะอุ่น
โอ้โห
culprit คือประมาณไหน
ก็แรงอ่ะ
CULPRIT
ก็แรงอ่ะเป็น
ประมาณว่าผู้ร้ายในหนังประมาณนี้ไหม
อืม ประมาณนั้น
ตัวร้าย
ตัวร้ายอ่ะ
ตัวร้ายในหนังละคร
ค่ะ
คุณผู้ชมครับคนคนนี้เป็นนักฟุตบอลที่มาแก้ไขตรงกลางให้กับแมนยูไนเต็ดเมื่อ2ซีซั่นก่อนของเอริกเทนฮากนะครับ
อือหือ
พอเขาพลาดในเกมเจอกับลิเวอร์พูล โอ้โหเหมือนแผ่นดินจะถล่ม
อืม
เกิดสึนามิใหญ่
ค่ะ
โดนด่าแบบเมียต้องออกมาปกป้องอ่ะ
มันเกินไปนะโอเคอุ่นอาจ
โอ้โห
จะชอบเขาตอนที่อยู่มาดริดแล้วก็ไม่ใช่อุ่นชอบเขามากๆนะคะตอนที่อยู่มาดริดตอนนั้นที่แผงกลางมาดริดแพ็คแน่นมากรวมถึงโครสด้วยนะ
คุณชอบเขานี่ ครับ ครับ
แต่ว่าพอย้ายมาอยู่กับแมนยูอันเนี้ยอุ่นดูจากที่ไม่แน่ใจในพอดแคสต์หรืออะไรของริโอเฟอร์ดินานด์อะ
ว่าแล้วคุณต้องพูดประเด็นนี้
ใช่ไหม
ผมเดาไม่ผิดแล้วคุณพูดก่อน
<laughs> อ่ะคือ ตอนแรกย้อนไปนิดนึงแล้วกันเนาะเจมี่คาร์เกอร์ออกมาด่าก่อนว่าแบบเฮ้ยคือเนี่ย
คาราเกอร์นี่อะไรกับคาเซเมโร่มา1 ปีแล้วนะ
หมดสภาพแล้วทำอะไรก็ไม่ได้เหมือนเอาอาชีพฟุตบอลของตัวเองมาทิ้งเอาไว้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณควรจะพอแค่นี้ก่อนที่เหมือนฟุตบอลจะเขี่ยคุณออกไปจากการเป็นนักเตะอาชีพโอ้โหแรงมากด่าแรงมาก
แรง คำนี้ถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษแรงมากนะที่บอกว่าอะไร leave football before football leave you ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือรีบเลิกเล่นก่อนที่จะอายมากกว่านี้ประมาณนี้
ประมาณนั้น
ซึ่ง อูนกำลังจะบอกว่า
อุ่นชอบที่ Rio จริงๆ ถ้าใครที่ตามพอดแคสต์ของ Rio Ferdinand หลายประเด็นนะคะไม่ใช่แค่เรื่องคาเซมิโร่อุ่นรู้สึกว่าเฟอร์ดินานด์เป็นคนหนึ่งที่วิเคราะห์ได้ดี
เขาวิเคราะห์ แบบเป็น
ไม่ bias อะ
กลุ่มเขาเรียกว่าอะไรวิเคราะห์แบบเป็นคนเป็นมนุษย์
<laughs>
คือเอาอาชีพนักฟุตบอลเนี่ยมาผสม
ค่ะ
ไม่ได้มองแค่นักวิจารณ์
อือหือ
ซึ่ง ที่อูนบอกว่ารู้สึกประทับใจคือคำไหนของลีโอ
คือ <laughs> อูชอบที่เฟอร์ดินานด์เขาบอกว่าจะมาตัดสินจากเกมเกมเดียวไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่คุณเอามิดฟิลด์แบบเรียกว่าอะไรมิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติอะมาเล่นในแบบที่เอริกเทนฮากจับไปเล่นน่ะมันไม่ใช่เหมือนคุณแบบไม่มีคู่มือในการใช้งานอะเหมือนคุณไม่รู้ว่า
ถูก ถูก
คนคนนี้เหมาะที่จะเล่นตำแหน่งไหนควรที่จะอยู่ยังไง
อืม
แต่ว่าพอเขาพลาดจากการที่เขาทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดกลับกลายเป็นเป้าเป็นเหยื่อให้โดนถล่มขนาดนี้มันก็ไม่ใช่ตั้งแต่จุดตั้งต้นแล้ว
อืม อันนี้ถูกต้อง คือตอนมาดริดเนี่ยเขาแค่แย่งบอลแล้วให้โทนี่โครสกับโมดริชไปทำแต่เนี่ยโอ้โหคุณมอบหน้าที่เขาเต็มไปหมด
ค่ะ อืม
ทีนี้อันนั้นคือที่อูนเสริมเรื่องพอดแคสต์นะครับแต่ว่ากลับมาที่ตลาดซื้อขาย
ค่ะ อือหือ
เมื่อคืนนี้ลีกตุรกีนำโดยกาลาตาสลาย
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่เฟเนบาเช่เฟเนบาเช่นี่คือมูรินโญ่
อือหือ
กาลานี่คือมาเลยเป็นเศรษฐีอยู่แล้วในตุรกีนะครับบอกว่า
ค่ะ
ไม่เอาใช่ไหมนั้นเอาไปดูแลต่อนะ
อืมอ่ะเพราะว่าเขาเพิ่งจะได้ยืมโอซิเมนไป
ซึ่ง ใช่ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหลุ้นกันถึงตีสาม
ค่ะ
ว่าถ้าหาก มันเห็นด้วยกัน3ปาร์ตี้อ่ะ
อือหือ
ทั้งนักเตะและ2สโมสรคือกาลากับแมนยูจบเลยนะคือเช้านี้มาบินไปที่ตุรกีเลยนะแต่ปรากฏว่าคาเซเมโร่ยืนยันนะครับว่าจะสู้ต่อในสโมสร
ค่ะ เก็บกระเป๋าไปเลย ค่ะ
นะครับก็คือไม่ย้าย
อือหือ
นะครับ
อันนี้
ส่วนอีกคนนึงก็คืออันโทนี่ไม่ไปเหมือนกันอันโทนี่นี่คือเขาชัดเจนใครจะมาดึงไปตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ไม่ไปให้ยืมตัวก็ไม่ไป
ค่ะ อือหือ ไม่ไป ยังไงก็ไม่ไปคนเนี้ยขออยู่
แต่จริงๆเมื่อคืนนี้ผมแอบคิดว่าเขาจะเปลี่ยนใจนะเพราะเขาไม่ได้ลงเลยอูน
อื
เขาไม่ได้ลงเลยทางขวานี่คือเป็นอามัดกับการนาโชผสม
ม
สลับกันเล่นเลย
ค่ะ
ผมก็คิดว่าเอ้ยดูทรงแล้วเมื่อวันที่แพ้ลิเวอร์พูลมีคนมาขอลายเซ็นคือเขาเดินผ่านอารมณ์ไม่ดีก็เลยคิดว่าเอ้ยอาจจะเปลี่ยนใจไม่เปลี่ยนเว้ยค่าเหนื่อยแพงมากอ่ะก็คงแบบ
อือหือ อ่า <laughs> ว่าแล้วอันโทนี่เพิ่งจะโดนทัวร์ลงไงที่ไปถ่ายรูปคู่กับแม็กอลิสเตอร์
อยู่ต่อ ไอลิซันโดเนี่ย
เออลิซันโดใช่ใช่ลิซันโด
ลิซันโด แต่คนนั้นเขาไม่ค่อยสนใจอยู่แล้ว
อืมหลายประเด็นเหลือเกินแต่จริงๆมัน ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นไหมคะ
ก็มันเพิ่งแดงเดือดไงคือคนอาร์เจนตินาเนี่ยเขาก็แบบว่าหลังจบเกมเขาก็รักกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเพิ่งแพ้
อืม
3-0 มันก็ไม่รอดก็สรุปว่าคาเซมิโร่กับอันโทนี่
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไปแล้วก็อยู่ต่อคนนึงสู้คนนึงนั่ง
ไม่ไป <laughs>
<laughs> คนนึงนั่ง
ถือว่าสมใจไหมเอาแบบนี้ก่อน
เซ็งสิครับผมอยากให้อันโทนี่ไป
แต่ว่าโอเคที่คาเซมิโร่อยู่
ค่าเหนื่อยมันเยอะโอ้ยโอเคมากผมบอกเลยถ้าเมื่อคืนย้าย
อือหือ
ไปขายไปเนี่ยผมจะผิดหวังสโมสรมากทีนี้เห็นเชียร์เลอร์กับแรดฟอร์ดใช่ไหม
อืม อีกคนหนึ่ง ค่ะอีกคนหนึ่งก็คือแรชฟอร์ดค่ะโอ้โหไม่เห็นท่าดีใจท่านี้มานานมากแล้ว
ยังไงนะ เอ
ท่านด็อกเตอร์
เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษคือ tempo
อ่าฮะ
ขมับไล่รูมานานแล้ว
ค่ะ ว้าย <laughs> เออตอนนี้ก็คือแบบอ่านหน้าผากเกลี้ยงเกลาอะไรประมาณนี้นะ ก็เชอเรอร์ค่ะล่าสุดอลันเชอเรอร์ก็ออกมาแนะนำว่าเฮ้ยเองไม่ต้องทนแล้วแหละไปเถอะไปดีกว่าเพื่ออนาคตที่ดีกว่านี้เพราะถ้าเกิดอยู่ตรงนี้เนี่ยโอกาสในการลงสนามหรือแม้กระทั่งการลงสนามไปแล้วพอทำไม่ได้โดนกระแสโจมตีหนักๆเข้าอันนี้อุ่นคิดเองนะแต่รู้สึกว่าเขาอะไม่อยากจะให้แรชฟอร์ดโดนเหมือนกับที่แฮร์รี่แม็กควายโดนเพราะว่า
ครับ อืม อืม เห็นด้วยครับ
ถ้ามองแล้วนะคะแรชฟอร์ดไม่ใช่คนที่รับแรงกระแทกได้มากแล้วก็ได้ดีเท่าแม็กควาย
จริง ก็พูดพร้อมกันกับนิกกี้บัตซึ่งนิกกี้บัตเป็นคนดูแล
อืม
academy เมื่อตอนโอเลกุน่าโซชาเขาก็บอกเหมือนกันว่าต้องย้ายออกไปแบบหายใจอ่ะ ใน ในประเทศที่สื่อไม่ได้แบบกดดันขนาดนี้ไม่นั้นเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยคุณไม่ติดแม้กระทั่งทีมชาติก็หลุด ก็ไม่มีชื่อเห็นปะไม่
อืมเหมือนต้องแบบมี fresh air นะไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
ตั้งแต่ ยูโรจนเนชั่นลีกก็ไม่มีชื่อ
ค่ะ
ครับ ประมาณนี้เอาไว้นี่อีกไหม
อ่ะ เราจะพูดถึงเรื่องของเอริกเทนฮากกันนิดนึงไหมคะ
เอานิดนึง
โอเค
7 นัดใช่ไหม
7 นัดนี่มันถึงคริสต์มาสหรือยังคะถ้า7 นัดที่ว่ากันว่าจะตัดสินอนาคตเนี่ย
ไม่ถึงมั้ง
ไม่ถึงจริงด้วยต้นตุลาแค่นั้นเองอ่ะอันนี้สถานการณ์ของเอริกเทนฮากนะคะเพราะว่า3นัดแรกแพ้ไปแล้ว2นะ
ครับ
พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้จากพ่อหนุ่มที่บอกว่าผมเป็นรองแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ตอนนี้เป็นรองบ๊วยหรือยัง
เอา
<laughs> อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย นี่อยู่นี่หนามากไปแล้ว เจอใครบ้างเนี่ย
เอออ่ะอันนี้เขาบอกกันว่าหลังจากนี้ 7 นัด หลังจากกลับมาจากฟีฟ่าเดย์นี่เป็น 7 นัดที่จะตัดสินอนาคตของเทนฮากนะคะ เริ่มตั้งแต่ 14 กันยานี้ก่อนเลยจะไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน แล้วก็จะไปที่คาราบาวคัพนะคะ เล่นในบ้านเจอบาร์นสลีย์จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเกมเยือนคริสตัลพาเลสค่ะ แล้วก็เล่นในบ้านเจอกับทเวนเต้อันนี้เป็นยูโรปาลีกเนาะ แล้วก็เล่นในบ้านเจอกับสเปอร์สต่อด้วยไปเยือน
โอ้โห
FC ปอร์โตอันนี้เริ่มหนักแล้วเริ่มเข้มข้นแล้ว และก็วันที่ 6 ตุลาเนี่ยนะคะ คือจะไปเยือนแอสตันวิลล่าโอ้แอสตันวิลล่ากับอูไนใช่ไหม
แสดงว่าเขาน่าจะมองแค่ ก่อนฟีฟ่าวีอีกรอบหนึ่งอะ นึกออกปะ
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาปรับเปลี่ยนโค้ชมันจะต้องเบรกทีมชาติไง
ใช่ใช่ใช่
ก็คือหลังจากนี้อีก7เกมแล้วก็เบรกทีมชาติอีกรอบนึงเนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่ดีก็มีโอกาสเหมือนกันนะ มีสิทธิ์สูงเหมือนกันนะ
จะเร็วไปไหมคะเอาจริงๆอุ่นรู้สึกว่า
ถูกไหม
ไม่อุ่นอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเวลาที่ ฟุตบอลเปลี่ยนผู้จัดการทีมบ่อย พอรู้สึกว่ามันเหมือนละลายเงินเล่นอ่ะ
ก็เห็นด้วย
พอเปลี่ยนทีมทีนึงมันก็เหมือนต้องเริ่มตั้งต้นใหม่ต้องเสริมทัพใหม่เพราะว่ามันยากมากนะคะกับการที่ผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาแล้วอ่ะ ไม่ได้เป็นนักเตะชุดที่เขาต้องการทั้งหมดอ่ะ
ก็เหมือนเดิมเหมือนเชลซีอ่ะ
เริ่มใหม่
ก็ซื้อใหม่แต่ว่ามันมีข้อหนึ่งอุ่นตรงที่ ทำไมเขาถึง จะพยายามเปลี่ยนให้ได้เพราะว่าบอร์ดบริหารชุดใหม่เข้ามาเขาเปลี่ยนคนของเขาหมดแล้วไง
ค่ะ
มันเหลือตำแหน่งเดียวไง ที่ยอมกลืนน้ำลายนะจริงๆพูดตามตรง
ก็เซอร์จิมเขา ให้โอกาสเองไม่ใช่เหรอ
ถูกต้องก็เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่า เขา แลกเราเรียกว่าเอามือตัดนิ้วตัวเองว่ายังไงดีนะตามตรงคุณผู้ชมถ้าหากทูเคิลไม่เล่นแง่เยอะอะ
ค่ะ
ต่อให้เทนฮากได้แชมป์ FA กับแมนยูไนเต็ดอะวันนี้ก็เปลี่ยนกุนซือไปแล้วแต่พอคุยไม่รู้เรื่องไง
อือหือ
มันก็เลยวกกลับไปหาเขา
แต่ยูก็ไม่ชอบทูเคิลไม่ใช่เหรอคะ
ผมไม่ชอบอยู่แล้วฮะ
อืม
แต่ว่าอันนี้คือพูดในมุมที่ว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนไม่เกี่ยวกับผมผมก็เลยบอกว่าคิดว่าสโมสรรอบเนี้ย
<laughs> ค่ะ
คือมันเหมือนให้โอกาสแต่ไม่ดีอีกเนี่ย
อือหือ
ไล่ออกไล่ออกชัวร์
อืมบายบาย
ไล่ออกแน่นอน
อ่ะรอดู
ครับ